หลายๆคนอาจจะเห็นในอินเทอร์เน็ตครับว่ามีกาแฟรสชาติแปลกๆ ใหม่ๆ ออกมาตลอดเลยครับ ซึ่งผมก็เลื่อน feed ครับแล้วก็เจอกาแฟอยู่ 2 ตัวครับ ผมมาเห็นกาแฟเจ้าตัวนี้ครับเขาบอกหน้าถุงว่าเป็นรสชาติของเค้กบลูเบอรี่คือแบบเค้กบลูเบอรี่จริง ๆ เลยนะฮะ ก็เลยอยากจะลองดูว่ามันมีรสชาติแบบเค้กบลูเบอรี่จริงๆหรอกับกาแฟนะครับเขาบอกว่าเป็น process แบบ Honey Anaerobic Yeast นะครับก็คือเอากาแฟเนี่ยไปหมักกับยีสต์เพื่อให้ได้รสชาติที่แปลกใหม่นะครับ ซึ่งราคาถุงเนี้ยคือ 650 บาทต่อ 200 กรัม เฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าเกิดเอามาคูณเป็นกิโลกรัมนะ 3,250 บาทนะครับสำหรับ 1 กิโลนะ ส่วนอันนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าเลือกเพราะว่าชื่อเลยนะครับ เขาบอกว่าเป็นกาแฟแบบ Sassy Girl ทุกคน คือแบบผู้หญิงเปรี้ยวๆ ซ่าๆ กากันนะครับ ก็อยากจะมาลองดูว่าจะได้รสชาติแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า เป็นกาแฟที่ใช้กาแฟไทยกับอินโดนีเซียมา blend กันครับ ซึ่งใช้แบบ anaerobic กับ wash process นะครับ รสชาติที่ได้จะเปรี้ยวซ่าเหมือนที่บอกไหม ลอง drip ไปพร้อมอมกันครับวันนี้ ตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์ drip กันแล้วครับ เราจะมาเริ่มจากเจ้าเค้กบลูเบอรี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ มาดูเมล็ดก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็กลิ่นนะครับ นี่เปิดกันตรงนี้เลยนะฮะ ต้องบอกว่ายังไม่เคยแกะเลยนะครับ drip ไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับ หอม ต้องบอกว่ากลิ่นมันเหมือนกับไอ้พวกบลูเบอรี่พายอะครับ คล้ายมากเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูเม็ดก่อน นี่ครับ ถ้าดูสีเนี่ยสีมันจะแบบว่าไม่ได้แบบเสมอกันมากเท่าไหร่ครับ อาจจะเป็นจากกระบวนการการ process แบบ Honey Anaerobic นะครับ โดยหมักยีสต์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่เนาะ แล้วเม็ดมันก็จะผิวแบบว่าไม่ได้ตึงมากเหมือนกับพวก wash process นะฮะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะ อันนี้คือปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาลองชั่งไปพร้อมกันเลยครับ ซึ่งวันนี้ผมจะใช้อัตราส่วนการ drip อยู่ที่1ต่อ15 นะครับ ซึ่งก็จะใช้กาแฟอยู่ที่ 20 กรัมครับ แล้วก็ drip ออกมาให้ได้ 300 ml นั่นเองเนาะ ส่วนต้นทุนในการถ้าเกิดจะขายเนาะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะตกเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องลองคำนวณดูนะฮะ แต่คิดว่ากาแฟพวกนี้แบบว่า specialty จริงๆครับ แล้วก็กลุ่มคนที่ดื่มเนี่ยน่าจะแบบว่าชอบนะครับ แล้วก็พร้อมจ่ายอยู่แล้วแหละนะครับในราคานี้ โห หอม หอมมากๆ คือแบบเอานี้คือแบบว่าตัวกลิ่น fragrance มันตอนนี้ครับ คือรู้สึกว่าแบบมันมีความแบบผลไม้แบบบลูเบอรี่จริง ๆ เลยอ่ะ คือชัดมากๆเลยนะครับ อันนี้คือยังไม่โดนน้ำนะ เรามาลอง drip กันดูนะฮะ มาเตรียมอุปกรณ์ก่อน ก็จะบดความละเอียดประมาณสักน้ำตาลทรายนะครับ เกลี่ยนิดนึงครับนี่ เราจะมาเริ่ม bloom กันเลยครับ นี่ครับกลิ่นตอน bloom เนี่ย หอมอีกแบบหนึ่งครับ หอมฟุ้งมากนะครับ ต้องบอกว่าฟุ้งทั่วร้านเลยตอนนี้นะครับ ดีอ่ะ ผมว่าคือใครที่ชอบความแปลกใหม่นี่คือแบบได้เลยนะครับสำหรับกาแฟตัวนี้ แต่ว่าเรื่องรสชาติเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีเนาะว่ารสชาติที่ดื่มไปแล้วเนี่ย after taste มันโอเคไหมเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับได้น้ำมาแล้วนะครับ drip กาแฟเค้กบลูเบอรี่ครับ ต้องเสิร์ฟด้วยเค้กบลูเบอรี่หรือเปล่าเนี่ยเรามาลองชิมกันดีกว่าครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง จริงๆต้องบอกว่ามันมีแบบว่าหลายตัวนะในตลาดตอนนี้เห็นแบบมีบ็อกกี้เคยเห็นไหมครับ ก็น่าลองเหมือนกันนะ ผมก็สั่งไปแล้วแต่ว่าของยังไม่มาเดี๋ยวมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ แปลกมาก แบบแปลกอะ เฮ้ยมันแบบ มันมีความแบบบลูเบอรี่นะแต่มันไม่ได้แบบว่าชัดแบบมากๆแบบนั้นแต่มันก็ถือว่าคือกินแล้วแบบสัมผัสแรกคือเอาออกเลยอะว่าเป็นแบบเหมือนคัพเค้กเหมือนกับบลูเบอรี่นะครับ อร่อย คือมีความแบบ bright มีความแบบสดชื่นนะครับแล้วก็ aftertaste เนี่ยผมว่ามันมาหวานแบบหวานฉ่ำมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้อาจจะด้วยการ process แบบนี้นั่นเองเนาะซึ่งถ้าเกิดใครเป็นสายหวานชอบแบบแนวเค้กแนวแบบอย่างเงี้ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะลองเอาไปทำกันดูครับสำหรับตัวนี้นะ และแล้วก็มาถึงคิวของสาวเปรี้ยวเราแล้วครับ Sassy Girl ครับเรามาลองดูครับว่าจะเป็นยังไงครับซึ่งสาวเปรี้ยวในที่นี้เนี่ยเขาคงหมายถึงอุปนิสัยนะครับคงไม่ได้หมายถึงกลิ่นตัวนะฮะ <laughs> เรามาลองแกะดูครับ เฮ้ยอันนี้แบบ blend ชัดเลยนะครับ คือกลิ่นแบบว่าโอเคอ่ะคือต้องบอกว่ากลิ่นแบบออกแบบ fruity นะแต่ว่ายังไม่ได้แบบชัดอาจจะต้องแบบว่ามาลอง drip ก่อนเนาะอ่ะเรามาดูเม็ดก่อนครับอันนี้คือเม็ดแบบชัดเจนมากว่าเป็นกาแฟ blend นะครับนี่เห็นไหมมันก็จะมีแบบหลากหลายอ่ะสีแบบไม่เท่ากันนะครับก็อาจจะมีกาแฟ blend ที่เป็นแบบตัว anaerobic นะครับกับตัวกาแฟที่เป็น wash process ของไทยเนาะ โหอันนี้แบบว่าคือพูดตรงๆเลยนะว่ากลิ่นแบบฟุ้งมากกลิ่นแบบ ยิ่งกว่าบลูเบอรี่อ่ะแต่กลิ่นมันจะออกแนวแบบว่าแบบขนุนหน่อยๆอะครับเป็นแนวแบบผลไม้มากๆเลยกลิ่นแบบชัดจริงๆนะครับตัวนี้อ่ะเรามาลอง drip กันดีกว่าครับ ลองตบนิดนึงครับว่ากาแฟแพงครับ <laughs> หอมดีครับ แต่ผมชอบกลิ่นตอนก่อนโดนน้ำนะของตัวนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค นี่ได้แล้วครับ Sassy Girl ครับทุกคน กลิ่นมันออกแบบ spicy นิดนึงด้วยนะครับแบบมีความแบบเผ็ดๆอ่ะเรามาลองชิมกันดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่ ผลไม้แบบชัดมากแต่ว่าเป็นแบบ tropical นะครับเป็นผลไม้แบบโซนร้อนตัวนี้นะฮะ มันออกคล้ายๆแนวส้มๆครับผมว่านะ ดีครับตัวนี้ถือว่าถ้าเกิดใครชอบความเป็นแบบ fruity จัดๆเนี่ยคือตัวนี้ได้เลยนะแล้วก็มีความแบบ มีความเผ็ดปลายๆนะครับมีแบบ spicy นิดนึงนะครับซึ่งต้องบอกว่าคำว่า Sassy Girl ของเขาเนี่ยอาจจะมาจากตรงนี้ก็ได้คือแบบว่าดูแบบว่าโซนร้อนเป็นผลไม้โซนร้อนนะครับแล้วก็มีความแบบจบด้วยความแบบเผ็ดนิดๆนะครับก็อาจจะแบบเป็นผู้หญิงแบบเซ็กซี่กากันนะฮะแบบแสบๆหน่อยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น character ที่ออกแบบมาชัดดีเนาะอันนี้ผมว่าก็โอเคนะสำหรับตัวนี้ถ้าเกิดเทียบเป็นกิโลก็กิโลละ 2,500 นะครับถุงละ 500 บาท 200 กรัมเนาะซึ่งแนะนำว่าไม่ว่าจะเป็นที่คุณจะดูเป็นตัวบลูเบอรี่หรือว่าตัว Sassy Girl เนี่ยผมดูเขาคั่วมาเป็นแบบ very light ก็คือคั่วอ่อนมากๆ ซึ่งจริงๆเนี่ย character หรือว่า after taste taste note ที่เขาให้มาพวกนี้ครับมันเหมาะกับฟิลเตอร์มากกว่า ฉะนั้นแนะนำว่าเอามาใช้กับกาแฟฟิลเตอร์ไม่ว่าจะเป็นการ drip หรือการทำแบบ drip on ice นะครับหรือ cold brew อย่างเงี้ยน่าจะเหมาะกว่านะครับซึ่งถ้าเกิดเอามาทำกับเครื่องเอสเปรสโซ่เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่อาจจะได้รสชาติที่ไม่ตรง character และที่สำคัญนะอยากให้กินแบบเป็นอเมริกาโน่หรือกาแฟดำมากกว่า หรือว่าเอามา drip เป็นกาแฟดำไม่ต้องใส่อะไรเลย ผมว่าจะได้ character ตามที่คุณต้องการที่สุดนั่นเองเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆ EP หน้าเจอกันนะครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับ